สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มาพบกับอู๋นำไชยเด้อครับผม อู๋นำไชยครับกะสิพาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเนาะครับมาตามแนวทางตัวเลขครับผม คลิปนี้ครับผมกะสิมานำเสนอมาครบบนล่างผู้ใหญ่กทมครับนี่แหละครับเพิ่นก็ได้ให้แนวทางตัวเลขมาเหมือนเดิมนะครับ สูตรเดิมครับท่านผู้ชม งวดบังหันก็จะเข้าห้าแปดแปดห้าเนาะครับตัวกลับครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ พิจารณา ในการรับชมรับฟังเอาได้ครับ แนวทางตัวเลข หลากหลายเซียน หลากหลายสำนักเนาะครับเข้ามาครับ ก่อนอื่นครับก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีครับที่ส่งแนวทางตัวเลขให้อู๋นำไชยครับ ขอบคุณผู้ใหญ่กทมครับที่นำแนวทางมาแบ่งปันให้พ่อพี่น้อง ทางช่องทุกท่านเด้อครับขอให้ สุขๆมั่นๆร่ำรวยนำกันเด้อครับในงวดวันที่ สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผม นี่แหละครับ อ่า เป็นแนวทางตัวเลขครับผม คลิปเบายาวแปดนาทีครับท่านผู้ชม ถ้าผิดพลาดหม่องใดก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเด้อครับ นี่ครับ อ่าสิสู่พัฒนา เรียนรู้ต่อไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม ผมก็ ทำแนวทางให้ท่านผู้ชมเบิ่งไปเรื่อยๆครับ นี่แหละครับบรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเหมือนเดิมครับท่านผู้ชม มื้อนี้เขาเจ้ามาตัดไม้ครับผมอาจจะเสียงดังแน่เนาะครับ มีเสียงรถ เสียงเลื่อยครับผม บรรยากาศก็ บ่ร้อนปานใดเด้อครับท่านผู้ชมก็ลงมาแต่เช้าอยู่เนาะครับ ก็อัดคลิปรวดเดียวแล้วก็จั่งตัดครับผมนี่แหละครับ เราจะลงรวดเร็วทันใจครับถ้า แนวทางตัวเลขท่านผู้ชมรอคอยมานานเนาะครับผมจะรีบลงให้ปึ๊บปั๊บเลยครับผม นี่แหละครับ มาครบบนล่าง ผู้ใหญ่กทมครับ แนวทางตัวเลขก็ ต่อไปเนาะครับ ผมจะลงแนวทางตัวเลขเลขดับแม่ เอฟ ซี ครับผมเพิ่นเอาอยู่มาสิบเก้างวดแล้วเด้อครับเป็นดับบนล่างครับผม ดับ อ่าดับบนไปกลับครับแต่ว่าดับล่าง ตัวกลับเล่นได้ครับท่านผู้ชม นี่แหละครับก็มีแนวทางเข้ามาเรื่อยๆครับท่านผู้ชมขอให้ติดตามให้อูนี่เด้อครับเดี๋ยวผมจะ ปรับปรุงหม่องที่ท่านผู้ชมบอกสอนอู๋นำไชยเนาะครับอู๋นำไชยก็สิ ฟังท่านผู้ชมทุกท่านเด้อครับเพื่อจะให้ อ่า แนวทางกับการพูด การทำให้มันดีเข้ากับช่องกับท่านผู้ชมให้ได้เด้อครับท่านผู้ชมนี่แหละครับติเตือนบอกสอนผมได้ครับเดี๋ยวผมปรับปรุงให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับ มื้อนี้ครับก็ จะมีงวดเก่ามาให้เบิ่งพร้อมเด้อครับ ของ ผู้ใหญ่กทมครับ พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับงวดวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเดินดีมาหลายงวดครับผม อู๋นำไชยก็เพิ่งตามดี งวด หนึ่งเด้อครับผมนี่งวดที่สองนะครับ เอาเบิ่งกันอีกครั้งกันนะครับท่านผู้ชม มาครบบนล่างครับ อันนี้เป็นงวดเก่าเด้อครับ เอาเห็นกันชัดๆบ่ครับท่านผู้ชม มาครบบนล่างผู้ใหญ่กทมครับ เสียงก็สิดังแน่นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมอัดคลิปนี้แล้วผมจะเปลี่ยนอ่าสถานที่อัดคลิปอยู่ครับ เพราะว่าเสียงดังแห้งครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ เอาพิจารณาเบิ่งเอานะครับ เพื่อได้โชคได้ลาภในงวดวันที่ สองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ นี่ครับ มาครบบนล่าง งวดใหม่ล่าสุดครับท่านผู้ชม สองตัวบนล่างครับผมกลับมาเหมือนเดิมครับท่านผู้ชม เอาเอาเทียบกันให้ท่านผู้ชมเบิ่งเลยได้ครับ นี่แหละครับ ตัวเด่นของเพิ่นเนาะครับก็จะเป็น หกสามศูนย์เจ็ด สี่หนึ่งแปด ครับผม สองตัวบนล่างครับ หกสามหกศูนย์ หกสี่หกหนึ่ง เจ็ดสามเจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่เจ็ดหนึ่ง แปดสามแปดศูนย์ แปดสี่แปดหนึ่งครับ นี่แหละครับ ครับพิจารณาเบิ่งเอาครับแคปหน้าจอเอากันได้เลยครับท่านผู้ชม เพื่อได้โชคได้ลาภมันมานํกันครับก็ได้อ่าโชคได้ลาภกลับลงไปทำงานสู่ต่อครับผม นี่แหละครับ เอาท่านผู้ชมเนาะครับครับมาตามแนวทาง ให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเด้อครับ นี่แหละครับ ให้โชคๆมันมานํกันเด้อครับท่านผู้ชม เอามาครบบนล่างครับ ผู้ใหญ่กทมครับนี่แหละครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีครับที่ส่งแนวทางตัวเลขมาแบ่งปันท่านผู้ชมเนาะครับ นี่แหละครับ ท่านผู้ชมมาแคปหน้าจอคู่กันเนาะครับ เดี๋ยวผมจะจัดให้แบบนี้ได้เด้อครับท่านผู้ชม ถ้าเว้าติดๆขัดๆหม้องใดเนาะครับก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมอยู่เด้อครับ มีบางเทื่ออยู่เด้อครับผม ลางเทื่อผมก็เว้าผิดไปหน่อยเนาะครับผม นี่แหละครับ เอาตามต่อกันไปเรื่อยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวอูนำไชยจะสู้ๆให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันครับ นี่แหละครับ ถ่ายวิวบรรยากาศพร้อมกับแนวทางตัวเลขไปพร้อมๆกันเนาะครับ อยู่จังหวัดใดแน่เนาะครับผม บรรยากาศหนาวดีบ่ครับ หรือว่าร้อนครับผม มื้อยามมื้อคืนนี่อยู่อุดรอูนำไชยเนาะครับ หนาวครับผม แปลกอยู่เด้อครับ แต่ว่าตกเช้ามาร้อนครับ ปกติเดือนห้าจั่งซี้เนาะครับท่านผู้ชม ยามมื้อคืนนี่เทิงร้อนเทิงอ้าวครับ แต่ว่าถือว่าดีอยู่ครับ ยามมื้อเช้าพออยู่ ยามมื้อแลงออกหนาวหนาวครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ บรรยากาศพอดีเป็นแบบนี้เนาะครับท่านผู้ชม เอาผมจะให้เบิ่งอีกครั้งครับผม นี่ครับ มาครบบนล่างผู้ใหญ่กทมครับ เพิ่นก็ให้เลข ตามที่เห็นเลยครับท่านผู้ชมเลขเด่นเพิ่นก็เดินดีครับผม มีให้เห็นทุกงวดครับ ลางงวดก็กอดข้อกันมาเด้อครับท่านผู้ชม เนี่ยครับเลขเด่นเพิ่นหกสาม ศูนย์ เจ็ดสี่หนึ่งแปดครับผม เดี๋ยวอูน้ำไส้จะทวนอีกครั้งนะครับสองตัวบนล่างครับผม หกสามหกศูนย์ หกสี่หกหนึ่ง เจ็ดสามเจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่เจ็ดหนึ่ง แปดสามแปดศูนย์ แปดสี่แปดหนึ่งครับ นี่แหละครับแนวทางตัวเลขของผู้ใหญ่กทมเนาะครับ เดี๋ยวอูน้ำใส่จะเอากล่องตั้งลงแล้วด้วยครับผม นี่แหละครับ เอาหากท่านผู้ชมเนาะครับ อ่า อ่ามีเมตตาเนาะครับผมอยากซอยอ่า เอฟ ซี หรือว่าเซียนเนาะครับผม มีค่าน้ำชากาแฟให้เพิ่นเนาะครับก็ติดต่อ มาเบอร์นี้ได้เด้อครับเพราะว่า เห็นเซียนเพิ่น ก็ เลขเข้าดีเนาะครับเดี๋ยวผมจะบอกเบอร์โทรเด้อครับผม เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ผมนี่แหละครับ ถ้าท่านผู้ชมอยาก อ่ามี น้ำชากาแฟให้เซียนเนาะครับผมก็โทรมาเบอร์นี้เลยครับเดี๋ยวผมจะเอา อ่าเบอร์โทรให้ พ่อหรือว่าเซียนต่างๆเนาะครับผมนี่แหละครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง สาม เก้าครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง สาม เก้าครับนี่นะครับท่านผู้ชม อ่าโทรมาหรือว่าแอด ไอ ดี ไลน์มาก็ได้ครับเรื่องบัญชีถ้าท่านผู้ชมจะ ซอยนำชากาแฟของเซียนต่างๆเนาะครับลางเที่ยผมก็ให้พ่อเก่ามาเชียร์เด้อครับผมโอนเข้าของพ่อเก่ามาเชียร์เลยครับท่านผู้ชม นี่แหละครับก็ เป็นแนวทางตัวเลขพร้อมเนาะครับท่านผู้ชมเอาท้ายคลิปนี้ครับก็มีแนวทางมาเพียงส่ำนี้เด้อครับผม ก็ขอให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านสุขๆมั่นๆครับ ร่ำรวยนำกันครับขอบคุณทุกท่านเด้อครับที่เข้ามากดติดตามให้อูน้ำชัยครับ สำหรับคลิปนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ